กลับมาอีกครั้งครับผม อัปเดตรถกระบะ4ล้อกลางครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ มาคลิปนี้ผมจะอัปเดต ข่าวสารเกี่ยวกับรถมือสองนะครับผม อันนี้ก็TATA มาใหม่ครับผมพร้อมคอกเลสนะครับ ตัวนี้ป้ายทะเบียนอยู่อุบลราชธานี คันนี้ ยังสวยอยู่ครับผมยังสวยอยู่มียางอะไหล่มาพร้อมครับยางอะไหล่คัสซีสวย ระบบแหนบหลังนะครับผมแหนบหนังไอแหนบหลังนะครับคัสซีเป็นไงสวยครับผม เดิมๆนะครับTATA รุ่นนี้ เอกสารพร้อมโอนครับผมภาษีไม่ขาดครับผม จบเลยครับผมภาษีไม่ขาดนะเดี๋ยว เครื่องยนต์เป็นไง ระบบ คานล้อหน้าเนี่ยครับผมเป็นระบบปีกนกนะไม่ใช่แหนบนะ เป็นระบบปีกนกลักษณะคล้ายๆรถกระบะทั่วไปนะผม เอาต้องเผาหัวหรือเปล่านะ แบตเตอรี่อ่อนครับผม แต่ว่ารถพร้อมใช้ครับสภาพภายในก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ภาษีไม่ขาดนะ ขายครับผมเข้ามาใหม่ ทะเบียนอุบลนะครับผม8131พร้อมโอนนะฮะ คันนี้ ยังสวยอยู่สภาพยังดีอยู่ขายราคา ตัวนี้ ขายอยู่ 88,000 บาทครับผม 88,000 บาทนะ ก็ ข้อของเขาก็เปิด ฝาข้างฝาท้ายได้นะผมอันนี้คันแรกครับ คันที่สองนะครับผม ทะเบียนบอยไม้773บุรีรัมย์นะคันนี้ก็สภาพก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็อาจจะมีสนิมมีอะไรจับ นะครับ ดูแล้วก็คัสซียังสวยอยู่ตัวนี้มียางอะไรไหมเอ่ยไม่มียางอะไรครับ ระบบปีกนกเหมือนกันครับผมล้อหน้านะครับคล้ายรถยนต์นะครับผม ตัวนี้ก็ ภายในก็สวยครับผมแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ภาษีขาด2 ปีไม่เกินนะ ขาดอยู่2 ปีนะครับไม่เกินนะ อันนี้TATA 2 คันเลยนะ สวยๆเลยพร้อมเอกสารพร้อมโอนเหมือนกันนะครับผม นี่ครับภาษีของเขา2563 64 65 66เอา64 65ครับผมขาด2 ปีนะ ก็ คันนี้ขายถูกกว่า คันหลังครับผมเพราะว่า สภาพจากสภาพแล้วก็ภาษีต้องไปต่อนะครับผม อันนี้ขายอยู่ 78,000ครับผม 78,000นะ คันหลัง